ไปเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
มียัง
วอนไทยเทวา ลูกตั้งใจมา
พี่ยังไม่ได้กดเลย
กราบองค์พ่อปู่ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางเก้ายา แสงสว่าง
เจอนักร้องดัง
ได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา
หัวข้อ
ด้วยแรงศรัทธา ลูกจึงมาหาปู่
อือฮึ
ปู่จ๋าลูกมาแล้วนาลุงพล หมู่มารผจญหลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิน
จำพี่เมนูไม่ได้เป็นิหา
พิช ตมนต์มานเพรีกลาปู่ลงทินดินนี้ ขอบารมี องค์ปู่นำพาแค่นี้ก่อนนะครับ
โอ
ตัวจริงเสียงจ้ริงครับผม
เพราะมาก ฟังแล้วน้ำตาจะไหลเล
ครับครับผม
ย
อ๋อครับผมเจ๊ตางหน่อย
เอากระเป๋าออกหน่อยสิ
เอาออกไปหน่อยออกหน่อยโอ้
โอ้โห
อันนี้ใส่กล้องให้เขาเดี๋ยวต้องต้องเคลียร์นะป้าไทยบ้าน
ฮะ
ผมว่ามันจะเยอะนะเนี่ยอันนี้หม้อใหญ่เนี่ยผมว่าต้องเอาลงแล้วล่ะ
เยอะไหม
เพราะว่า เพราะว่ามันเยอะแล้วขึ้นไงอ้าวเดี๋ยวอันนี้ลงก่อน อันนี้ลงก่อน อันนี้เอาออกไปก่อน อันนี้ออกไปก่อน อ่ะ อ่ะ
หากล้อง YouTube ลองพาน
หมดแล้วเหรอ
เขาบอกว่ามันเข้าไม่ได้นี่ไงเต็นท์
หมดยังบอก
อืม
เปิดแล้วโรงทานใหญ่นะคะ แกงเขียวหวานลาบหมูนะคะอ๋อกะเพราไก่ไข่ดาวไอ้กะเพราหมูไข่ดาวนะคะมีกะเพราไข่ดาวนะคะ ระดับอ่าร้านอาหารมาเลยนะคะอืมมีทอดปลานิล บอกว่าให้ไปนั่งคู่กันนะเหมือนแฝดแต่เขาไม่ไม่ยอม
เออ
น้องไพลินไม่ยอม
เอ้า มาจากไหนกัน
ก็ไปคนก๋วยเตี๋ยวพี่ยูโร
อ๋อโอเค โอเคอ่าโอเคไป
อืม
อ่า เดี๋ยวปลาร้าแจกช่วงเย็นช่วงเย็นช่วงเย็น
อ๋อช่วงเย็น
ใช่ค่ะ
อ๋อเราจะฮะ
เออ เอายายสมอนจะภาพอยู่อเมริกาจะมาแจกได้ไง อะโอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
ทั้งร้อนทั้งหนักนะพี่แปดนาทีเนี่ยพี่จะทนได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอ๊ยฉันร้อน ขอค่าหน้าดำด้วยนะจ๊ะ
ได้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 แต่น้ำแข็งใส่แก้วหนึ่ง
ป้าดา
ฮะ
มาถึงแล้ว FC
ป้าดาพวกกระเพาะปลาเอาไว้ให้พวกเรากินนะ
ระหว่างที่รอคอยมานาน
ค่ะ
พวก FC อะ
มาถึงแล้ว
อย่าเพิ่งตักนะ
อืม
ให้พวกเรากิน
โอเค
อุ้ยอย่าพูด
ไม่ก็เรายังไม่ได้กินกันเอาตรงๆ YouTube ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ก็นั่นแหละ ก็ให้พวกเรากินไงทำมาให้พวกเรา
อืม
ทำให้ เอ้าไปแล้ว
ไปแล้วโม่ไปแล้ว
นาทีกับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
ข้าวคนหมดแล้วว่าจะมา
เอาเฮ้ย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 เอาแล้ว
นี่เพื่อนกันนะเนี่ย
เอาจริงเหรอ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เกิดพร้อมกันไง
อ๋อ
ปีเดียวกัน
เออ ปีเดียวกัน
ยินดีต้อนรับสู่วังปู่ฮะไป
ปีเดียวกันนี่เกิดอะไร
ศูนย์แปด
ไม่พูดถึงว่าวันเดือน
สิงหาครับ
สิงหา
อ่ะรายงานตัวหน่อยทำ
ฉันเกิดพฤษภา
เป็นเป็นน้อง
ทำไมมาช้าเนี่ย
รายงาน
ลุงสองวัน
รายงานตัวก่อน
วันเกิดสิบเก้า
รายงานตัวก่อนทำไมมาช้า
ทำไมมาช้า FC ถามหาแปดพันคนแล้ว
พี่นอน พี่ไม่ได้นอนพี่ง่วง แล้วพี่ทำของที่บ้านเลย
อ่า
พี่ทำเองทั้งสองอย่าง
อ๋อ
เธอคิดดูดิเตรียมของ ไม่ใช่
เขาเข้าใจค่ะเข้าใจ
ง่าย ๆนะคะ
คือสูตรเขาเป็นสูตรที่แบบว่าสุดยอดไง
กระเพาะปลาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวบก
เออ
ฉันทำคนเดียว
ทำคนเดียว
อืม
เยี่ยม
โอ้ยสุดยอด
เยี่ยม เพื่อนชมและเยี่ยม
บุญครั้งนี้จะทำให้พี่โยโรถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ๊ยสาธุรออยู่
เออ โอ้โห
และสวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
จะได้เยอะกว่า
อืม
ให้คนละล้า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 นโอ๊ย
เดิม ว้า
นะ
หมดพอดี
ว
ไม่ เอาหลายใบไง
อ๋อหลายใบ
ใช่ไหมล่ะ
ใช
อืม
เอาสักสามสิบสี่สิบใบสิรางวัลที่
่
เออจะได้คนละล้านคนละล้าน
หนึ่ง พี่ซื้อเจ็ดสิบใบอยู่แล้ว แต่ละ
เออ
นั่น
ครั้งอ่ะ
โอ้โหสุดยอดมาก
เออ ที่มันถูกก็บุญนั่นน่ะ
บุญหนุนนำ
ที่ถูกน่ะเออ
อะป่ะเดี๋ยวไปดูซิ
ปะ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 
โอเค
ว่าก๋วยเตี๋ยวบกเป็นยังไง
ไปดูไปดู
เมนูอะไรนะโรงทานวันนี้มีเมนูอะไรนะ
เออเออ
วันนี้เหรอคะกระเพาะปลาแล้วก็เอ่มก๋วยเตี๋ยวบก
ครับ กระเพาะกับเอ้ยอ่าน
กระเพาะปลาน้ำแดง
กับ กระเพาะปลาน้ำแดง
กระเพาะเออ กระเพาะปลา กับก๋วยเตี๋ยวบก
ก๋วยเตี๋ยวปก
ก๋วยเตี๋ยวบก
เธอไปดูหม้อแหกแตกโปก็คุ้มแล้ว
อืม โอ
โอ้้ยป่าป่าป่า
ย
ไม่มีเอ่ออะไรนะสันตะกัว
อืม
เออป่าป่าป่า
เฉพาะหม้อนี่ก็หลาย
ป่า
นี่นี่นี่
ต้นไหนอะเออ จะได้มามาแล้วนะคะ
ได้ไปนู่นเลย
มาแล้วคนสวยของเรา
ถ้าว่างก็ล้างผักให้ด้วยนะถั่วงอก นี่ถั่วงอก
แล้วอะเปิดเปิดเปิด
ผักชี
เปิดดูสิเปิดดูสิ
ทำมาให้กินแล้วจะมาใช้อีก
อุ้ยกระเพาะปลา
ดูหม้อดูหม้อนะ
กระเพาะปลาไปหาซื้อทั้งยานอนก็ไม่มี
เห็นหม้อแล้วก็อุ่นใจนะ FC
ไม่มีจริงนะ เอาก๊อปปี้มันเหลืออยู่สอง
ปลาอู้น่ากินมากเลย
แล้วนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร อุ้ย นี่น้ำอะไรอะ
อันนี้น้ำน้ำก๋วยเตี๋ยวโบก
อ๋อก๋วยเตี๋ยวบก โอ้โหขึ้นจมูกเลย
เนี่ยเส้นใหญ่ สิบกิโล
จะพอกินไหมเนี่ยสิบกิโลเนี่ยอุ้ย
อืม
กินคือคนละเส้น
รู้สึกว่าเย็นนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวเยอะนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวบก อุ้ย
ไม่เกี่ยวกันของที่ไม่เหมือนใคร
เย็นนี้มีแต่เส้นกันเลยนะทุกคน
ขโมยเมื่อกี้ทำท่าจะเอาอะไรอยู่หลังบ้าน
ยินนางแอร์มัน
FC ได้ครัว
ทำให้แผน แสดง
ไม่มีใครเอาเข้าหลังบ้านนี่เข้า
นางแอร์ไม่ให้แสดง พี่แดงไม่ให้แสดง
เข้าหลังบ้าน
ปกติเขามาหน้าบ้าน
เข้าเข้าตีท้ายครัว
อันนี้
ไม่ มันต้องหิ้วมันไกลไง หนักด้วยไปดูสิ
งานเราเริ่ม
กระเพาะปลาไปดูให้ขนตา
โอ้โหไปดูไปดูไปดู
ไม่ได้มันหนักไม่มี
เออ
ไปดู
อะแต่จะกินเลยไหมป้า
แรงเดินแล้วเนี่ย
อย่าตังกินเลยไหมจะป้อน
แตนจะกินก๋วยเตี๋ยวบกเลยไหมงั้นอะเออ
กินเลยไหมจะป้อนกระเพาะปลาเนี่ยเฉพาะหม้อก็ขนหัวลูกแล้วเนี่ยเฉพาะหม้อก็ขนหัวลูกแล้วฉันลง
แล้วทำตอนไหนเนี่ย แล้วแต่งตอนไหนเนี่ย
ฉันลงทุนเป็นหมื่นนะหม้อ
แต่งตอนไหนเนี่ย
ตอนเย็น
ถ้าตอนบ่ายเหรอ
ตอนเย็นเย็นรอพวกเราพวกผู้ใหญ่
ไปตามนาที
กี่โมงเริ่มรำ
สามกว่าๆก็
ใช่
ตั้งได้แล้ว
อืม
กำหนดการสี่โมงเก้านาทีรำ
นี่จะถ่ายคลิปถ่ายนี่ล้างขูดผักให้ด้วย
นะ อ๋อ
พะยาค่ะ
นี่คู่หู
ขูดผัก
คู่หูพยาค่ะ
นี่เขามีเครื่องมือขูดด้วยไม่ต้องนั่น
โอ
ชึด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 
ขูดอะไรอ้าวขูดกระหล่ำเหรอคะ
้ ทันสมัยเลยงานนี้
กระหล่ำ ให้เป็นฝอยๆแล้วก็กินกับไอ้ไอ้ก๋วยเตี๋ยวบกไง
อ๋อ ค่ะ
เออ
ใช่ลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นด้วยลูกชิ้น
นี่นะคะ ส้มตำเอาลงแล้วสองครกแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ดาจะขึ้นไปเอาสากก่อนนะ สากบ่พ่อกันบ่คะครกมีสองแต่สากมีอันนึงบ่คะ อ๋อ มันเบาแล้วมันมันไม่ มันไม่สนุกเนาะตำน่ะไปโรงทานทางนี้นะคะ FC แน่นตลอดเลยนะคะ เพราะว่าอร่อยนะคะ โรงทานใหญ่ของคุณอิสระพร้อมกับ
ดาด้า
ร่วมด้วย FC
มะละกอทั้งสวนวังปู่หมดหรือยัง
หมดแล้ว ขูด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 นะคะ
ข้างล่างอะเห็นไหม
ขูดขูดขูด
มักแห้ง
ฮะ
มักแห้งบ้านเฮาถั่วแจวเห็นบ่ถั่วแจว
อ๋อ เอ๊ะเห็นนั่นแหละป้า
มันมี
อืม
ครับผมวันนี้หลาย ๆ รอบเลย
อสูรฟ้าอสูรฟ้า
ครับผมทำไมยังไม่เคยสักอย่าง
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ก็สบายดีครับผม
เห็นได้ข่าวว่ามีอัลบั้มใหม่
อ๋ออัลบั้มใหม่
อ๋อ อันนี้
ส้มทำเพลง
ก็
คือคือตัวจริงเสียง
กำลังส้มทำเพลง
ถ้าถ้าเพลงก็ว่าจะทำเพลงเป็นเพลงเพลงรักเพลงหนึ่ง
จริง ได้ยินแต่เสียง
จะทำอัลบั้มเพลงรักเพลงหนึ่ง
เพลงรักเพลงหนึ่งก็ว่าจะทำประมาณก่อนหนึ่งกุมภาจะทำเพลงหนึ่ง
อ๋อ อ๋อเพลงนี้เป็นเพลงที่ล่าสุดที่จะร้องในงานนี้
ฮะ ไม่เพลงล่าสุดเนี้ยผมว่าถ้าจะร้องนะผมก็อยากจะร้องเพลงวันปู่ปริจิตรดีกว่า
อ๋อร้องเพลงปู่ปริจิตรเย็นนี้นะ
ใช่
อสูรฟ้ามาแล้ว
เย็นนี้ก็ไม่รู้จะชิวจะว่างไหมถามป้าแล้ว
อืม โอ้พอดีเราก็มีโอกาสได้ฟังเพลงที่ เออ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เอาร้องเพลงปู่ก่อนดีกว่า เพราะว่าวันนี้งานปู่อยากให้อยากจะร้องเพลงปู่
เพลงปู่เนาะ โอเค
อันอันอื่นเดี๋ยวค่อยติดตามผลงานเอานะครับ
อืม
เสือร้องเพลงอะไร
เอ๊ะของไปไหมของไปไหม
ฮะ ก็ตอนนี้เหรอ ก็ไม่ผอมนะหนักเจ็ดเจ็ดสิบห้า
อ๋อ
ครั้งที่แล้วแปดสิบสาม
เอาไปเปิดได้ไหมไม่มีลิขสิทธิ์นะ
ก็เลย เพลงอะไรอ่ะวันปู่นะโทรศัพท์ฉันอยู่ไหน
ฮะ แวงเพลงปู่วอนปู่
วันปู่ไม่ไม่มีลิขสิทธิ์นะก็เปิดได้
โทรหา
แล้วก็ดนตรีก็ไปนั้นได้
จ้า จ้า
อ๋อ
เอาใช้ได้อยู่
อืม cover ได้เนาะ
cover ได้
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะอสูรฟ้ามาแล้วนะคะเจ้าของเพลง
cover ได้ cover ได้พรุ่งนี้ อะไรได้หมดเลยถ้ามีลิขสิทธิ์ก็เนี่ยก็ ก็ไม่มีอะไร
วอนปู่นะคะปาริจิตนะคะ
คือวิถีของเรา นะครับใช่